V very good สวยมากเลย จริงๆเราฟอนเป็นคนที่ถือว่า อี คิว เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยฟอนจะต้องอยู่แล้วก็ให้ความรักแล้วก็ฟัง เขาจะรู้เลยว่าฟอนจะเป็นทุกอย่างสำหรับเขา เป็นเพื่อนเป็นพี่บอกเขาไว้ตลอด เขาก็จะรู้ว่าเราจะเป็นทุกอย่างให้เขา เขาจะเล่าให้เวลาเขามีปัญหาอะไรเขาจะเล่าให้เราฟังมากกว่าที่จะเล่าให้คนอื่นฟัง ส่วนที่โรงเรียน Leonie เนี่ยเขาก็จะมีทุกอย่างอยู่แล้ว มีบัลเล่ต์รำไทย มีคอมพิวเตอร์ มีว่ายน้ำ
Music
music แล้วอะไรอีก ก็ ก็เรียนหนังสือไง เรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตัวฟอนเองฟอนก็ส่งเขาเรียนเทควันโดด้วย สังคมสมัยนี้มันน่ากลัว <laughs> มันน่ากลัวมาก แล้วก็ตัวฟอนเองเนี่ยฟอนก็เคยโดนประชิดตัวมาแล้วตอนโต ก็เลยกะว่าให้ลูกเรียนเพื่อป้องกันตัวไว้ดีกว่าค่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายอ่ะบล็อกสิไอ้พวกบล็อกก็ทำยังไง
นี่เอาสิ
outside go outside อย่างนี้ this is inside to your body อย่างนี้ outside go outside
ก็ ก็ทำอะไร
เดี๋ยว ถ้าอยู่คอนโดเนี่ยเขาอยู่ชั้นแปดใช่ไหมคะเขาก็จะมีการเดินขึ้นใช่ไหมหนูเดินกับมามีป่ะ
เดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงชั้นแปดกันค่ะ บอกลูกไว้ว่าจะไปเรียนเทควันโดใช่ป่ะยังไม่ได้เรียนเลยให้ลูกเป็นรุ่นพี่ไปก่อนละกัน ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่กลัวกระดูกอะค่ะเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคหลังกันเยอะนะคะ basic เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าห้ามก้ม ห้ามก้มแบบขาตรงก้มลงไปห้ามนะคะ เวลาจะหยิบของอะไรก็ตามแต่ให้ให้งอเข่าลงไปเลยแล้วพอนั่งเนี่ยส่วนมากฟันจะนั่งหลังตรงถ้านั่งโซฟาอย่างนี้ต้องต้องลองหมอนนะคะหมอนธรรมดาก็ลองแต่ไม่ให้แอนมาก ไม่ใช่แอนจนเป็นตัวตัวยูอะค่ะก็คือให้ตรงๆให้สบายๆไม่ใช่ให้หลังงุ้มเข้าไปวิธีปรับเบาะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปวดหลัง ไม่ให้ขาเนี่ยยืดไปเกินไปนะคะ ก็ควรที่จะให้ อยู่ประมาณนี้กำลังขับกำลังสบาย ไม่ใช่ตรงอย่างนี้นะคะ นิดหนึ่งเอนนิดหนึ่งแล้วตรงนี้ค่ะที่พักหัวเนี่ยค่ะเขาจะต้องให้พอดีกับหัว เพราะว่าคนไทยเนี่ยส่วนมากบางครั้งก็จะชอบไว้ต่ำกะว่าเพื่อเอนแต่จริงๆถ้าอย่างนั้นกระดูกคอเราจะหักถ้าชนแรงๆเขาจะให้อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดการชนเนี่ยทำให้กระดูกคอเนี่ยยังคงอยู่กับที่กระดูกสันหลังเราก็จะโดน save ไปด้วยนะคะ แล้วก็จับพวงมาลัยเขาก็ให้จับตรงนี้ เวลาขับมันจะได้ไม่เป็นการเกร็งเกร็งตัวเกินไป ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะที่คุณหมอเขาเคยสอนมา อาริโอนี่ say goodbye แล้วบ๊ายบายเร็วๆเอามีอาการเขิน บ๊ายบาย ลูกหาย <laughs> บ๊ายบายอ่ะ
ออก
Love will keep us together. I said it before and I